ดูสดพรหมลิขิต EP 0.20 ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิต EP ล่าสุด พรหมลิขิตย้อนหลัง EP ดูสดพรหมลิขิต EP 0.20 ช่องถ่ายทอดสดพรหมลิขิต EP ล่าสุด พรหมลิขิตย้อนหลัง EP แย่แล้วสิเรื่องราวความรักของพ่อฤทธิ์แม่หญิงพุดตานดูเหมือนว่าจะไม่เป็นไปตามที่แฟนๆละครต้องการซะแล้วเพราะความเดิมตอนที่แล้วในพรหมลิขิต EP 0.16 แม่หญิงแพรจีน เศร้าใจที่พ่อฤทธิ์ชอบพอพุดตานจึงไปปรึกษาคุณหญิงผ่องซึ่งเธอก็บอกจะใช้อำนาจของพระยาโกษาธิบดี ผู้เป็นพ่อจัดการคลุมถุงชนให้อีกทั้งคุณหญิงจำปาจะสร้างเรื่องอีกแลพ่อฤทธิ์ได้พระบรมราชโองการให้แต่งงานกับแม่แพรจีน ขณะที่แม่กลิ่นเองก็คอยจ้องที่จะหาทางกลั่นแกล้งพุดตานอยู่ตลอดเวลาอดใจไม่ไหวแล้วเราไป ดูสดพรหมลิขิต EP 0.20 กันเลยดีกว่า ว่าพ่อฤทธิ์กับพุดตานจะเป็นพ่อแง่แม่งอนกันไปถึงเมื่อไหร่ เรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.17 แม่กลิ่น น้ำตาลพิจักขณาวงศารัตนสินมาส่งของยายกุย ต้งเหน่ง รัดเกล้าอามรดิตที่เรือนออกยาและขอให้พ่อฤทธิ์โป๊บธนวัฒน์วัฒนพูดช่วยพูดให้พุดตาน เบลล่ารานีแคมเปญหายโกรธตนแต่พุดตานกลับโมหมากขึ้น ขณะที่คุณหญิงจำปาเหมียวชมัยพรจตุรพุทธคิดขัดขวางความรักระหว่างพุดตานกับพ่อฤทธิ์โดยไปขอ แม่หญิงแพรจีนน้ำฟ้าธัญพัฒน์ภัทรธีรชัยเจริญให้เป็นเมียพระราชทานของพ่อฤทธิ์ ด้านพ่อฤทธิ์ทนคิดถึงพุดตานไม่ไหวจึงไปหาเธอที่เรือนและชวนมาพายเรือชมจันทร์ ท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติกบอกความในใจกับพุดตานว่าไม่อยากให้เธอจากไป พุดตานขอให้พ่อฤทธิ์เชื่อในพรหมลิขิตและขอโอกาสได้จับคัมภีร์กฤษณกาลีอีกครั้ง มีความสุขได้ไม่ทันไรพ่อฤทธิ์ก็รู้ข่าวร้ายว่าขุนหลวงท้ายสระเกรทวรินทร์ปัญหการ ส่งแม่หญิงแพรจีนมาเป็นเมียพระราชทานให้ตนคุณหญิงการะเกดเบลล่ารานีแคมเปญ คิดหาทางช่วยลูกให้ได้ไปร่วมลุ้นความรักครั้งนี้ของพ่อฤทธิ์กับพุดตานกันได้ด้วยการรับชมถ่ายทอดสดพรหมลิขิต EP 0.20 ได้ทางช่อง 3 HD และแอปพลิเคชัน 3 plus ได้ในทุกๆวันจันทร์วันพุธเวลา 20:30 น.นอกจากนี้ยังสามารถรับชมพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP ได้ที่แอปพลิเคชัน3 plus หรือเลื่อนลงไปด้านล่างสักนิดแล้วคลิกชมได้เลยจ้า มากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิตพรหมลิขิตน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.20 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.20 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.20 รับชมถ่ายทอดสด มากกว่ามากกว่าดูพรหมลิขิตย้อนหลังทุก EP น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.1 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.2 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.3 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.4 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.5 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.6 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.7 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.8 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.9 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.10 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.12 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.13 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.14 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.15 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.16 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.17 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.18 รับชมละคร พรหมลิขิต EP 0.19 รับชมละคร